สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ คือยุคสมัยนี้นะสำหรับคนที่สนใจนะศึกษาและก็ปฏิบัติธรรมเนี่ยถือเป็นเรื่องดี แต่สิ่งที่จะชวนคุยกันในคลิปนี้ก็คือว่าข้อควรระมัดระวังสำหรับผู้ที่ฝึกฝนปฏิบัติธรรมมือใหม่ นะรวมถึงผู้ที่ฝึกฝนปฏิบัติธรรมมาอาจจะเป็นผ่านมาระยะเวลาหนึ่งแล้วหลายเดือนหลายปีหรือหลายสิบปีแล้วยังไม่ก้าวหน้านะฮะ อยู่ๆนะครับก็มีนะเขาเรียกว่าการกล่าวถึงเรื่องของพุทธพจน์พุทธวจนะขึ้นมานะแล้วก็บอกว่าเนี่ยคำของพระศาสดาเป็นคำจริงแท้เท่านั้นเพราะฉะนั้นจะต้องฟังเพียงแค่คำของพระศาสดานะในพุทธพจน์พุทธวจนะเท่านั้นอย่าไปฟังคำสาวกอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังนะวันนี้จะมาชวนคุยกันเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าความไม่เคารพคำสอนพระเถระผู้เป็นพระอริยสงฆ์ที่อธิบายความนะครับในพุทธพจน์พุทธวจนะเนี่ยถูกต้องตรงตามพระไตรปิฎกเนี่ย คือการที่ไม่เคารพในพระรัตนตรัยหรือไม่ อันนี้สำหรับคนที่ศึกษานะฝึกฝนปฏิบัติธรรมนะครับมือใหม่ยังไม่ถึงการปฏิเวธธรรมยังไม่รู้กฎสัจจะความจริงในอริยสัจธรรมในโลกุตธรรมต้องระมัดระวัง เพราะว่าสิ่งที่เราไปกล่าวตู่นะว่าพระเถระนะที่สอนนะ ซึ่งท่านก็ไม่ทราบหรอกครับว่าพระเถระนะพระภิกษุที่ท่านกล่าวถึงเนี่ยท่านเป็นพระอริยสงฆ์หรือไม่ นะเป็นพระอรหันต์หรือไม่หรือเป็นพระอนาคามีหรือเป็นพระสกิทาคามีหรือเป็นพระโสดาบันหรือไม่ เพราะฉะนั้นการกล่าวตู่เช่นนี้โดยอ้างพุทธพจน์พุทธวจนะเป็น background หรือเป็น back ข้างหลังให้ นะแล้วกล่าวอ้างว่าให้ฟังคำเฉพาะพุทธพจน์พุทธวจนะเท่านั้นโดยอย่าฟังคำสาวกจะเป็นการกล่าวตู่นะว่าพระสาวกเนี่ยสอนผิดสอนไม่ตรงนะเพราะว่า นู่นนี่นั่นหรือไม่หรือจริงๆแล้วตัวเราไม่สามารถฟังเข้าใจและนำคำของพระอริยสงฆ์สาวกซึ่งเป็นพระเถระไปประพฤติปฏิบัติแล้วไปถึงโลกุตธรรมไปถึงมรรคผลนิพพานนะครับได้จริงๆ ซึ่งจริงๆแล้วโดยส่วนตัวผมเนี่ย นะผมเชื่อทั้งพุทธพจน์พุทธวจนะนะครับไม่ประมาท อย่างผมอ่านในพระไตรปิฎกเนี่ยนะก็มีพุทธพจน์พุทธวจนะคำสอนพระพุทธเจ้าอยู่ผมก็ฟังนะผมไม่เคยประมาทในพุทธพจน์พุทธวจนะนะครับ แล้วผมก็ฟังคำพระเถระนะซึ่งผมฟังนะแล้วผมก็ มีความเคารพเลื่อมใสนะเพราะมองว่าท่านสอนนะคำสอนของท่านเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นการภาวนานะในแนวพุทโธนะการดูจิตหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ซึ่งเป็นกุศโลบายนะในการฝึกทางภาคปฏิบัติธรรมะเนี่ย ถ้าคำสอนของพระเถระองค์ใด นะซึ่ง สอดคล้องตรงตามนะพุทธพจน์พุทธวจนะ ถึงแม้ว่าคำของพระเถระผู้เป็นอริยสงฆ์นั้นนะ ไม่ได้พูดเป๊ะๆนะตรงกับนะพุทธพจน์พุทธวจนะแต่เมื่อท่านนะอธิบายขยายความนะคำสอนของท่านเนี่ย ไม่ได้ผิดพลาดคลาดเคลื่อนไม่ได้บิดเบือนไปจากพุทธพจน์พุทธวจนะผมถือว่าคำสอนของพระเถระนั้นซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์มีความถูกต้องด้วยนะไม่ได้ปฏิเสธ ดังนั้นนะครับผมจึงเชื่อนะทั้งในส่วนของ พุทธพจน์พุทธวจนะนะในส่วนของพระสุตตันตปิฎกนะแล้วก็ส่วนของอรรถกถาที่มีการอธิบายความเพิ่มเติมนะจากพระเถระนะในครั้งอดีตนะครับนับตั้งแต่หลังพุทธเจ้าปรินิพพานมาจนถึงยุคสมัยนี้นะซึ่งผมได้อธิบายให้ฟังไปนะว่าพระเถระที่เป็นพระอริยสงฆ์มีอยู่นะผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติไปถึงนะครับอริยสัจธรรมโลกุตรธรรมมีอยู่ ถึงแม้คำสอนของท่านคำกล่าวของท่านนะครับจะเห็นว่าไม่ได้ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกนะแต่ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่ท่านสอน นะพระเถระทั้งหลายนะซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์เนี่ย นะครับจะไปบิดเบือนพุทธพจน์พุทธวจนะนะไม่ใช่คำอธิบายของพระเถระผู้เป็นพระอริยสงฆ์เนี่ย ถึงแม้คำที่ท่านใช้แตกต่างจากพุทธพจน์พุทธวจนะแต่ สอดคล้องตรงเป็นไปตามพุทธพจน์พุทธวจนะนะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมกล่าวแบบนี้เนี่ยก็คือไม่ต้องการให้นะผู้ที่ฝึกฝนปฏิบัติธรรมมือใหม่รวมถึงผู้ที่ยังไปไม่ถึงปฏิเวทธรรมผู้ที่ยังไม่รู้กฎสัจจะความจริงในอริยสัจธรรมนะในโลกุตรธรรมเนี่ย มีโอกาสผิดพลาดพลั้งเผลอนะไปกล่าวก็เรียกว่าจับจ้วงนะพระเถระผู้ใหญ่นะไปกล่าวจับจ้วงไปกล่าวตูนะพระอริยสงฆ์ผู้เป็นสาวกนะต้องระมัดระวังนะ โทษนะของการที่เราไม่รู้จริงนะแล้วไปกล่าวตู นะครับคำกล่าวของพระเถระซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์นะซึ่งท่านรู้ความจริงในอริยสัจธรรมรู้ความจริงในโลกุตรธรรมแล้วถึงแม้คำกล่าวของท่านนะครับนะไม่ได้ ใช้ภาษาเดียวกับในพุทธพจน์พุทธวจนะเป็นภาษาคำอธิบายทั่วๆไปในยุคสมัยนี้ แต่โดยเนื้อหาใจความความหมายเนี่ยไม่ได้บิดเบือนไปจากสัจจะความจริงในพุทธพจน์พุทธวจนะนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องฟังให้ดีๆ การไปกล่าวอ้างว่าอย่าฟังคำสาวกเพราะเป็นคำที่ไม่จริงคำของพุทธพจน์พุทธวจนะจริงเท่านั้นแต่ถ้าเราเจาะลึกเข้าไปนะในคำกล่าวอ้างเช่นนั้นว่าคำพุทธพจน์พุทธวจนะกล่าวเป็นจริงแต่ นะกลุ่มนั้นเองซึ่งอ้างพุทธพจน์พุทธวจนะเนี่ยกับนำพุทธพจน์พุทธวจนะมาอธิบายมาแปลความมาตีความเกิดการบิดเบือนบิดเบี้ยวนะไปจากความหมายที่แท้จริงของกฎสัจจะความจริงอริยสัจธรรมนะครับเรื่องของโลกุตรธรรมเรื่องของมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง สิ่งเหล่านี้กลับกลายเป็นอันตรายอย่างยิ่งนะครับเพราะเป็นการกล่าวตู่พระพุทธเจ้าถึงแม้จะอ้างพุทธพจน์พุทธวจนะแต่การนำเอาพุทธพจน์พุทธวจนะมาแปลความตีความแล้วผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปนะจากสัจจะความจริงของกฎเนี่ย เป็นอันตรายเพราะทำให้ตัวท่านเองหลงทางรวมถึงผู้ที่ฟังนะหลงทางตามๆกัน ซึ่งต่างจากคำของพระเถระ นะพระเถระที่เป็นพระอริยสงฆ์เนี่ยถึงแม้ท่านจะใช้คำปัจจุบันนะท่านจะใช้กุศโลบายนะเป็นคำของท่านเนี่ยซึ่งไม่ได้อยู่ในพระไตรปิฎก นะครับแต่ว่าคำนั้นใช้อธิบายสอนชาวบ้านนะสอนลูกศิษย์ทั้งหลายแต่เนื้อหาใจความนะครับเป็นไปสอดคล้องกับพุทธพจน์พุทธวจนะในมุมมองผมนะครับถือว่าไม่ได้บิดเบือนนะพระสัทธรรม นะแต่ว่าเป็นการใช้ภาษาที่เหมาะควรกับยุคสมัยนั่นเองนะแต่ว่าโดยเนื้อหาใจความแล้วยังสอดคล้องตามกฎแห่งสัจจะในอริยสัจธรรมในโลกุตรธรรมในมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง เพราะฉะนั้นบุคคลเนี่ยนะที่ไปกล่าวจับจ้วงพระเถระซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์นะกล่าวว่าอย่าไปฟังคำสาวกเหล่านี้เป็นคำไม่จริงท่านระมัดระวังนะครับเข้าข่ายที่ท่านมีความไม่เคารพนะคำสอนของพระเถระนะท่านมีความหมิ่นเหม่นะที่ท่านไม่เคารพในพระอริยสงฆ์เป็นการล่วงละเมิดพระรัตนตรัยนะเพราะว่าคำกล่าวของพระเถระนะที่เป็นพระอริยสงฆ์นะซึ่งมีความสอดคล้องกับพุทธพจน์พุทธวจนะแม้ใช้ภาษาในปัจจุบันก็ตามเนี่ยนะซึ่งมีความถูกต้องนะตามพระไตรปิฎกนะครับคือการไม่เคารพพระรัตนตรัยหรือไม่ ยิ่งท่านไปกล่าวว่าพระเถระซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นนะซึ่งท่านไม่รู้ไงว่าท่านเป็นพระอริยสงฆ์ท่านกล่าวสอนตรงตามนะกฎสัจจะความจริงในอริยสัจธรรมนะครับในโลกุตรธรรมนะในมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งแล้วเนี่ยการกล่าวตู่พระเถระซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์ก็ดีการกล่าวจาบจ้วงนะพระเถระซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์ก็ดีเนี่ย นะจะเป็นการไม่เคารพพระรัตนตรัยหรือเปล่าระมัดระวังนะครับจะเข้าข่าย เรียกว่าอริยุปปวาทก็คือวาทะนะที่ไปกระทบถูกกับพระอริยะนะซึ่งเป็นพระสาวกนะซึ่งเป็นพระเถระ เพราะฉะนั้นระมัดระวังให้ดี นะเพราะผมฟังมาเยอะแล้วนะหลายคนที่พูดบอกว่านะพุทธพจน์พุทธวจนะให้ฟังคำพระพุทธเจ้าเท่านั้นแต่กลุ่มตนเองเนี่ยไปแปลความตีความขยายความผิดพลาดคาดเคลื่อนไปจากกฎสัจจะความจริงในอริยสัจธรรมนะในมรรค4ผล4นิพพาน1แต่กลับไปกล่าวตู่นะกล่าวจับจ้วงไปถึงพระเถระซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์นะว่าสอนคำไม่จริงนะสอนคำสาวกนะไม่ควรฟังต้องระมัดระวังนะครับเพราะท่านเองสุ่มเสี่ยงกับการทำเขาเรียกว่าอริยุปวาทนะการกล่าววาทะที่เรียกว่าจับจ้วงพระอริยะซึ่งเป็น เนื้อนาบุญของโลกนะครับเพราะฉะนั้นนี่ความหนักเนี่ย ก็ลองนะจากการกล่าวตู่พระพุทธเจ้านะต้องระมัดระวังนะครับเล่าสู่กันฟังแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ